ชิงสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากเพราะว่าตัวนี้ก็คือ น่าจะไม่มีรายละเอียดอะไรนะ แล้วก็ทุกคนก็น่าใช้เป็นกันอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับ มันมีช่วงหนึ่งที่สินค้าชิ้นนี้ขาดตลาดแล้วก็ราคาพุ่งไปสูงมากนะครับ จากที่แต่ก่อนราคาหลักร้อยนะครับ กระโดดขึ้นเป็นหลักพัน 2,000 ก็มีนะครับ แต่ว่าหลังจากโควิดเริ่มซาลงนะครับ ผ่านมาแล้วเนี่ยเริ่มกำลังการผลิตเริ่มกลับมาเป็นปกติ แล้วก็ดีมานด์เริ่มกลับมาเป็นปกตินะครับ ราคาก็กลับมาถูกลงนะครับ เข้าถึงได้แต่ว่าก็ยังมีความจำเป็นที่ต้องใช้อยู่นะครับ โดยเฉพาะกับบ้านที่มีเด็กเล็กนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ย จะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยนอกจาก <laughs> ก็คือตัวที่เป็นนี่นะครับ ที่วัดอุณหภูมิดึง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 ซึ่งอันนี้นะครับก็เป็นวัดอุณหภูมิตามสเปคเนี่ยที่ผมอ่านนะ ยังไม่ได้ลองใช้เนี่ยเขาบอกว่าวัดเฉพาะบุคคลนะครับ เดี๋ยวดูยี่ห้อก่อนหรือไม่ดู อันนี้ยี่ห้อ KONKA นะครับ ถ้าอ่านไม่ผิดนะครับ มาในรูปแบบของนี่กระบอก มาเป็นกระบอกเลยเหมือนแบบส่งสารอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็มีคู่มือนะครับ ในนี้ซึ่งภาษาจีน ขออนุญาตข้ามนะครับ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออกจริง แล้วก็ ในรายละเอียดเขาบอกว่าเขาไม่ได้แถมแบตมาให้นะ แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าผู้ขายคนไทยเขาอาจจะใส่มาให้เองหรือเปล่านะ เพราะว่าฝามันเปิดมานิดนึง แล้วก็ตัวนี้ใช้แบต Triple A นะครับ ก็คือ AAA 2 ก้อนด้วยกัน มาดูตัวเครื่องกันดีกว่า ก็ตัวนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ โอ้ก็คือ เบสิกเลยอันเนี้ย ตัวเครื่องเป็นพลาสติกนะครับ สีค่อนข้างน่ารักเชียว สีแบบพาสเทลสดใสฟรุ้งฟริ้งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นจอ LCD นะครับ แล้วก็นี่ตัวยิงอุณหภูมิ น่าจะเคยใช้กันมาก่อนแล้วเนาะไม่ยากอะไร ตรงนี้ก็เราก็แกะใส่ถ่านนะครับ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ก่อนพลาสติกออกก่อน ชึบโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นจอ LCD นะครับ ซึ่งมันจะมีโหมดที่เอาไว้วัดอุณหภูมิ จริงๆ เราก็แค่กดปุ๊บอย่างนี้มันจะติดเลยนะครับ แล้วก็จะวัดได้เลย36.3 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ถือว่าอุณหภูมิปกติ แล้วก็ในสเปคเนี่ยมีบอกว่าสามารถจดจำอุณหภูมิที่เคยสแกนมาแล้วนะครับ ได้ถึง 32 ค่าเลยด้วยกันนะครับ วิธีดูก็คือให้เรากดปิดก่อนนะครับ แล้วเราก็กดใหม่แต่คราวนี้กดค้างนะครับ จะมีรูปตัว M อยู่ข้างล่างเห็นไหมครับ เราก็กดดูได้ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 3 ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 5 ครั้งที่ 6 นะครับ ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่จะเอาไปวัดอุณหภูมิทำขนม หรือว่าต้องการรู้อุณหภูมิพื้นผิว อันนี้ตอนที่ได้มานะครับ ราคาแค่ 269 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าก็ไม่ถูกไม่แพงนะระดับกลางๆสำหรับสิ่งที่ทำได้นะครับ วัสดุ สีการประกอบอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างโอเค แม้ว่ามันจะเป็นพลาสติก แต่ว่าเทียบกับราคาแล้วก็โอเคนะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ยังไงกดติดตามกด Subscribe แล้วก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็แชร์ให้เพื่อนๆดูกันด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ